ครับสวัสดีครับพี่น้องวันนี้ผมจะพาพี่น้องเข้ามาดูอาการของ FD นะครับ เครื่องซักผ้าฮิตาชินะครับว่ามันดีหรือเสียเราควรจะเช็คกันแบบไหนยังไงนะครับ แต่ส่วนใหญ่แล้วพี่น้องก็จะพากันไปเปลี่ยนเดนน้ำทิ้งเลยนะครับถ้าอาการขึ้น FD ขึ้นมานะครับ ให้พี่น้องสังเกตดูอาการของมันด้วยนะครับว่าอาการของ FD ที่มันยังดีอยู่นะครับไปดูกันก่อนนะครับ เราเปิด power เสร็จปุ๊บนะครับมันก็จะโชว์เสร็จแล้วเราก็จะกดตรงไหนก็ไม่ได้เลยนะครับเนี่ยพวกเนี้ยเรากดตรงไหนกดสตาร์ทมันก็ไม่ได้นะครับมันไปเลยนะครับ พอได้ระยะของมันนะครับ ได้เวลากำหนดของมันมันก็จะขึ้น FD ขึ้นมาให้เราเห็นทำงานไม่ได้นะครับแต่บางทีอาการขึ้น FD เนี้ย ไม่ได้หมายความว่ามันเสียนะครับมันยังดีอยู่นะครับเพียงแต่ว่า หนึ่งไฟตกไฟอ่อนไฟไม่พอนะครับ แล้วทีนี้เราจะเช็คยังไงนะครับ ว่ามันดีหรือเสียผมจะพาพี่น้อง เข้าไปดูกันว่าเราควรจะเช็คแบบไหนแบบบ้านๆของผมเลยนะครับว่า เนี่ยนะครับ อาการขึ้น FD มันไม่ทำงานนะครับปัญหามันก็มี อยู่พอสมควรนะครับว่ามันเกิดมาได้อย่างไรสาเหตุของมันมาแบบไหนยังไงแล้วเราจะเช็คได้ยังไงว่ามันดีหรือเสียนะครับทีนี้ <coughs> ในเมื่อมันไม่ทำงานแบบนี้แล้วเราก็ทำอะไรมันไม่ได้ถ้าเราปิดนะครับเราปิด มันทำท่าจะปิดได้นะครับนี่นะครับ มันทำท่าจะปิดได้ <coughs> ทีนี้มันก็จะอยู่แบบนี้นะครับเนี่ยครับเรากดที่ไหนมันก็ไม่ดับด้วยนะครับถ้าเป็น FD ตัวนี้นะครับ เสร็จแล้วได้เวลาของมันมันก็จะสตาร์ทไฟขึ้นมาใหม่เหมือนเดิมนะครับ มันทำงานไม่ได้เหมือนเดิมนะครับแต่บางทีเดนน้ำทิ้งยังไม่เสียเพราะพี่น้อง รีบไปเปลี่ยนเดนน้ำทิ้งอ้าว เปลี่ยนมาแล้วก็ยังเหมือนเดิมเลย ไม่ดีเนี่ยมันเป็นที่บอร์ดหรือเปล่าก็ประมาณนี้นะครับ คิดว่าจะเป็นแบบนี้นะครับทีนี้เรารู้แล้วว่ามันไม่ทำงานเดี๋ยวจะสตาร์ทขึ้นมาใหม่อีกแล้วนะครับเนี่ยครับ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับเนี่ยมันสตาร์ทขึ้นมาใหม่ทำท่าว่าจะทำงานนี่แหละครับแต่มันทำไม่ได้เนื่องจากว่าเดนน้ำทิ้งมันไม่ทำงานนะครับทีนี้เราต้องไปตรวจดูว่ามันไม่ทำงานสาเหตุมันมาจากอะไรกันบ้างนะครับทีนี้เราไปดูกันเลยนะครับ นี่แหละครับเดนน้ำทิ้ง ของ <coughs> ฮิตาชิมันจะเป็นแบบนี้นะครับมันไม่ทำงานนะครับเนี่ยครับมันจะขึ้น FD พอมันขึ้น FD แล้ว <coughs> มันทำงานอะไรไม่ได้เลยนะครับและไอตัวนี้ก็มีปัญหาด้วยนะครับถ้ามันขึ้นไปหาสวิตช์ล็อกฝาไม่ได้บางครั้งมันทำให้เรางงได้อีกเพราะว่ามันทำให้สวิตช์ล็อกฝาขึ้น C9 ด้วยนะครับ <laughs> ตัวนี้เห็นไหมครับมันก็จะร้องแบบนี้นะครับทีนี้เราก็มาถอดปลั๊กกันก่อนนะครับว่ามันจะเป็นแบบไหนยังไงนะครับ ปัญหาของมันก็คือ บางบ้านนะครับ <coughs> บางบ้าน ก็จะมี ใส่สายยางตัวเนี้ยครับ ไม่แน่นนะครับมันทำให้น้ำไหลย้อยลงไปหา กระจุกของไอ้พวกสายไฟต่างๆข้างล่างนะครับ แล้วก็บางทีก็จะมีหนูเข้ามากัดสายน้ำอยู่ตรงนี้นะครับเนี่ยครับ พอสายน้ำมันรั่วพอมันรั่วลงไปมันก็จะไปออกันไอ้ตามสายครับไหลลงไปตามสายเสร็จแล้วไอ้ตรงนี้มันจะเป็นกระจุกอยู่นะครับเนี่ยครับกระจุกอยู่ทีนี้มันก็อมความชื้นทำให้ไอ้พวกแจ็คพวกเนี้ย เกิดเป็นขี้เกลือได้นะครับและบางครั้งน้ำ <coughs> ก็จะไหลเลาะเข้ามาตามไอ้ สปริงโชคตัวนี้นะครับเนี่ยครับเส้นนี้นะครับไม่ว่าเส้นใดเส้นหนึ่งนะครับน้ำจะไหลลงมานะครับถ้าเราปิดน้ำไม่สนิทด้านบนนะครับมันจะมาออยู่ข้างในนะครับมันเต็มเลยนะครับทีนี้ทำให้สปริงตัวนี้เสียได้เลยนะครับและเป็นสนิมอยู่ด้านในทำให้การยืดหยุ่นของสปริงนะครับ ไม่ดีมันจะมีปัญหาตอนที่ปั่นแห้งนะครับพอปั่นแห้งปุ๊บสปริงบางตัวมันแข็งกระด้างหรือมันหลวมไม่ได้ขนาดกันมันก็ทำให้ถังกระโดดและเครื่องซักผ้าก็จะเกิดการ error ขึ้นมานะครับ ทีนี้ <coughs> ถ้ามันเป็นแบบนี้เราก็ต้องมาดูสายไฟสายแจ็คของมันตัวนี้แหละครับเนี่ยครับ เนี่ยครับ <coughs> ปัญหาของมันก็คือพวกนี้นะครับเนี่ยครับอาการขึ้น FD นะครับ <coughs> FD เนี่ยคือไฟไม่เข้าหามันหรือไฟตกไฟอ่อนเนี่ยนะครับถ้ามันเป็นเล็กน้อยเราก็อาจจะทำความสะอาดแจ็คของมันได้บางทีของมันมันอาจจะเป็นที่แจ็คของมันเนี่ยครับ <coughs> สกปรกมากเลยนะครับเนี่ยเพราะว่ามันจะมีน้ำออยู่ตรงเนี้ยครับแล้วปัญหาใหญ่ที่สุดก็คือมันจะมาจากตัวนี้นะครับนี่ครับ อันนี้สาย common ของมันนะครับสีดำนะครับลงมาแล้วทีนี้สีน้ำเงินที่พ่วงออกจาก ตัวนี้นะครับไปหาแจ็คตัวนี้นะครับมักจะมีปัญหาและบางทีก็จะเป็นที่แจ็คตัวนี้เลยนะครับเนี่ยที่มันเสียบกันอยู่ตรงเนี้ยครับเนี่ย ตัวเนี้ยครับเนี่ยเห็นไหมครับมันจะเสียบกันอยู่ตรงเนี้ยเพราะมันสกปรกแต่ส่วนใหญ่แล้วเส้นนี้นะครับที่มันไม่มาครับ เนี่ยครับถ้าเราทำความสะอาดแจ็คและเราเสียบเข้าไปใหม่ถึงมันจะทำงานได้แต่เราก็อย่าได้มั่นใจนะครับเพราะว่ามันเป็นได้อีกทางที่ดีส่วนใหญ่แล้วถ้าอาการนี้เกิดขึ้นมาผมก็จะตัดไอ้สายไฟพวกนี้ก็จ้ำกันไปเลยครับไม่ให้ผ่านแจ็คนี่เลยนะครับเนี่ยครับถ้าเรา <coughs> ทำความสะอาดมาเสร็จแล้วปุ๊บมันอาจจะกลับขึ้นมาทำงานได้เหมือนเดิมนะครับเพราะอาการนี้มันเป็นที่ ไฟไม่เข้าหาเดนน้ำทิ้งนะครับ <coughs> ก็มีพี่น้องหลายท่าน <coughs> ก็ไป เช็คดูนะครับเอามิเตอร์ไปวัดนะครับทีนี้ผมจะมา บอกว่าผมเคยวัดแล้วนะครับ ผมวัดแล้วมันมาหมดเลยครับเนี่ยครับสายไฟพวกเนี้ย วัดตั้งแต่บนลงมาหาล่าง มันมา พอเราเอาเสียบเข้าระบบมันไม่ทำงานเลยครับพี่น้องเนี่ยครับมันทำงานไม่ได้เลย ทำไมถึงเป็นแบบนั้น <coughs> ผมก็เลยมาคิดดูว่ามันเป็นที่ระบบไฟของมิเตอร์กับระบบไฟ <coughs> แรงดันของไฟที่มาเนี่ยมันต่างกันครับ เมื่อระบบไฟของมิเตอร์มันอ่อนครับมันไม่มีแรงดันเท่าไหร่ <coughs> มันก็วัดได้ครับ เราวัดข้างบนมาถึงข้างล่างเฮ้ยมันมาหมดนี่ไม่เห็นเป็นไรเลย สายไฟก็ไม่ขาดนะครับ พอเราเข้าเสียบเข้าที่เดิมของมันประกอบเข้าไปปุ๊บอ้าวทำไมมันไม่ทำงานอันนี้แหละครับ มันจะงงอยู่ตรงนี้แหละครับว่าสาเหตุของมันว่า มันมาหมดทีนี้เราก็จะลงความเห็นว่าเฮ้ย เดนน้ำทิ้งเสียแหงเลยเนี่ยแต่ความจริงมันไม่ใช่ครับ ทีนี้ <coughs> ถ้าเราอยากรู้ว่าเราวัดตัวนี้แล้วนะครับ เราวัดตัวเนี้ยวัดไอ้แจ็คพวกเนี้ยมันดีหมดนะครับ เราจะต้องมาเช็คดูเดนน้ำทิ้งด้วยว่ามันดีหรือเสียนะครับทีนี้ เราก็ต้องมาวัดดูตัวนี้ครับแบบบ้านๆเลยนะครับเราถอดออกมาเลยนะครับนี่ครับง่ายนิดเดียวอ้าวนี่ครับ เราก็มาเล็งดูนะครับนี่เห็นไหมครับนี่ สายของไอ้เดนน้ำฮิตาชิ สีน้ำเงินและสีส้มเนี่ยครับมันจะเป็นสายไฟวิ่งเข้าหาวงจรของเดนน้ำทิ้งเลยแหละครับนี่นะครับ วิธีเช็คแบบบ้านๆของผมก็ไม่ยากนะครับเราก็เอาสายไฟนะครับ ทำปลั๊กไฟมาแหย่เข้ารูนี่นะครับ แหย่รูนี้ก็เสียบปลั๊กไปเลยนะครับถ้าเสียบปลั๊กไปเลยถ้าเดนน้ำทิ้งมันยังดีอยู่มันก็จะหมุนได้ตามปกติ แต่ถ้าเดนน้ำทิ้งนิ่งสนิท แสดงว่ามันเสียแล้วนะครับหรือว่าถ้ามันดังกอกแกกกอกแกกแล้วมันดึงไม่ได้ก็แสดงว่ามันเสียเหมือนกันนะครับอันนี้เรารู้เลยว่ามันเสียนะครับทีนี้ เราก็มาลองดูกันเลยนะครับว่า ทดสอบแบบนี้มันใช้ได้จริงหรือเปล่านะครับ นี่นะครับ ผมก็ทำสายไฟแบบนี้นะครับเนี่ยครับพี่น้องเนี่ย เอาสายไฟแบบนี้นะครับแหย่เข้าไปในรูของมันเลยครับเนี่ย ระหว่างสีส้มกับสีน้ำเงินนี่แหละครับนี่ เนี่ยครับ ถ้าเดนน้ำทิ้งมันดีอยู่ มันก็จะหมุนให้เราเลยนะครับมันก็จะหมุนเลยนะครับนี่นะครับเดี๋ยวเราก็เสียบปลั๊กดูนะครับ ทีนี้เราก็มาดูเดนน้ำทิ้งเลยว่ามันหมุนได้หรือเปล่า ถ้ามันนิ่งสนิทแสดงว่ามันเสียครับ หรือว่าถ้ามันไปกอกกแกกกกแกกก็แสดงว่ามันเสียเหมือนกัน แต่ถ้ามันหมุนได้ปกติดีแสดงว่ามันดีอยู่นะครับอ้าวพี่น้องดูนะครับผมจะเสียบปลั๊กแล้วนะครับ อันนี้เราเช็คตามวิธีบ้านๆเลยนะครับ ครับ อันนี้แสดงว่ามันดีนะครับเนี่ยครับ ใช้ได้อยู่นะครับ แบบนี้ ถ้าเป็นแบบนี้มอเตอร์เดนดีอยู่นะครับ อ้าว มันดีอยู่ทำไมมันไม่ทำงานนะขึ้น FD ทำไมอ่ะ สายไฟก็วัดแล้ว ไม่ขาด พอประกอบเข้าไปมันขึ้น FD มันจะดีได้ยังไง ก็คงจะคิดกันแบบนี้นะครับ แต่ลักษณะนี้ดีนะครับเนี่ย มันหมุนได้ให้เราตลอดเนี่ยถือว่าดีครับ ทีนี้เราก็จะมาฟังว่า มอเตอร์เดนดีแล้วสายไฟก็วัดแล้วทำไมมันไม่ทำงานนะครับ อันนี้ก็หลักการแบบบ้านๆเลยครับ ง่ายนิดเดียวครับ วิธีของผมก็คือแบบบ้านๆเลยนะครับทีนี้เราก็มาฟังว่า ทำไมมันถึงไม่ทำงานนะครับถอดปลั๊กก่อนนะครับ แสดงว่าตอนเนี้ย ไอเดนน้ำทิ้งมันดีแล้วครับ ดีแล้ว ที่มันขึ้น FD ได้มาจากไฟไม่เข้าหาเดนน้ำทิ้ง <coughs> และส่วนใหญ่มันก็จะเป็นสายเส้นนี้นะครับเนี่ยครับ สีดำกับสีน้ำเงินเนี่ยครับ มันเป็นสาย common มาจากข้างบนลงมานี่ก็มาไปหาเข้าเดนน้ำทิ้งเลยนะครับเนี่ยครับ และสีส้มมาจากบอร์ด <coughs> ก็จะวิ่งเข้าหาเดนน้ำทิ้งทั้งคู่นะครับ มันจะมีปัญหาตรงที่แจ็คของมันนี่แหละครับเนี่ยครับ แจ็คของมันนี่แหละครับ แจ็คของมันตรงนี้แหละครับ ตรงที่ออกไปเนี่ยครับ มันจะเข้ามาหาตรงนี้อีกสองจุดนี่แหละครับ ที่ว่ามันมีปัญหาทำให้ <coughs> เกิดขี้เกลือสะสมเป็นฉนวนหุ้มห่อหุ้มกระแสไฟไม่ให้ผ่านนั่นแหละครับพี่น้อง แล้วทีนี้ ปัญหามันมีอยู่ว่าที่เราสงสัยว่าก็วัดแล้วนี่ เอามิเตอร์วัดแล้วทำไมมันถึง ไม่ขาดอ่ะ มันดีอยู่นี่ แต่มันไม่ทำงานสาเหตุของมันคือ แรงดันของมิเตอร์ กับแรงดันของกระแสมันต่างกันเลยนะครับพี่น้อง ถ้าเราเอามิเตอร์กระแสมันไม่แรงเท่าไหร่ มันก็วัดได้ผ่านเลยนะครับ แต่ถ้าเป็นกระแสไฟวิ่งเข้ามาปุ๊บเนี่ยเมื่อมีฉนวนห่อหุ้มของมันไว้ตรงนั้นแล้ว มันเกิดการ spark ครับพี่น้องพอมันเกิดการ spark ไฟขาดเลยครับ ไฟขาดจากกันเลยครับ ตรงนั้นอ่ะ เหมือนปลั๊กไฟหลวมนะครับพี่น้อง อาการเดียวกับปลั๊กไฟหลวมนะครับปลั๊กไฟหลวมเครื่องซักผ้าที่เรากดไปเนี่ยพอเรากด power ปั๊บกด start ปั๊บพอเครื่องเริ่มทำงานปุ๊บไฟดับแม็ก พอเราไปกดอีกมันก็ออกมาอีก พอเราเปลี่ยนปลั๊กใหม่ปุ๊บหายเลยเห็นไหมครับ นี่อาการเดียวกันเลยนะครับเนี่ยอาการเดียวกันเลย ถึงเราทำความสะอาดเสร็จแล้ว ถ้าเราทำความสะอาดเสร็จปุ๊บเนี่ยมันยังเป็นขี้เกลือสะสมเล็กๆน้อยๆพอเราทำความสะอาดแจ็คมันดีแล้วปุ๊บมากลับมาทำงานได้ใหม่ ก็อย่าไปไว้ใจมัน เราก็ตัด ไม่ให้ผ่านแจ็คนี่แหละครับ ตัดต่อจ้ำตรงกันไปเลยนะครับ มันถึงจะได้สบายใจมากขึ้นนะครับ ทีนี้อาการเนี้ยเดี๋ยวผมเอาน้ำ เอาโซนิกมาฉีดตามข้อต่อเนี่ยครับ แล้วทำความสะอาดมัน มันจะกลับมาทำงานได้อีก แต่อย่าไปไว้ใจมันนะครับอ้าว ถึงมันกลับมาทำงานได้เราก็ต้อง ตัดสายไฟมาจ้ำกันเลยแน่นอนกว่านะครับเนี่ยครับ เนี่ยครับอันนี้มันเป็นขี้เกลือนะครับเนี่ย แน่นอนเลยนะครับไฟไม่ผ่านนะครับ ส่วนใหญ่มันจะมาจากกระจุกนี้เลยครับเนี่ยมันจะมีขี้เกลือสะสมอยู่ตรงระหว่าง สีดำกับสีน้ำเงินนี่นะครับที่เป็นไฟวิ่งเข้าหาเดนน้ำทิ้งนะครับระหว่าง2แจ็คนี่นะครับแต่ส่วนใหญ่ที่ผมเจอ เราวัดตรงนี้ได้แต่ไฟมันจะ spark อยู่ตรงนี้นะครับมันขาดกันเลยครับมันไม่ทำงานนะครับไฟไม่วิ่งเข้ามาหาเส้นน้ำเงินนี่นะครับส่วนใหญ่จะเป็นเส้นนี้เลยครับเนี่ย เห็นไหมครับเนี่ยมันจะดำอยู่แบบนี้เห็นไหมเนี่ยสกปรกเลยนะครับ ถ้าเราทำความสะอาดมาเสร็จเนี่ยขี้เกลือที่สะสมมันหลุดออกไปมันก็จะทำงานได้ พอมันทำงานได้แล้วเนี่ยเราก็ต้องรู้แล้วว่ามันเป็นที่นี่เราก็มา ตัดสายไฟจ้ำต่อตรงกันไปเลยนะครับนี่นะครับเราไม่ผ่านแจ็คนะครับนี่ เนี่ยถ้ามันสะอาดนะครับพี่น้องก็ตัดต่อตรงกันเลยนะครับทีนี้เราก็ไปดูว่า มันจะทำงานได้หรือเปล่านะครับเดนน้ำทิ้งจะขึ้น FD หรือเปล่านะครับทีนี้เราก็ไปลองดูก่อนนะครับ อันนี้ก็เป็นวิธีแบบบ้านๆที่ ผมได้ พาให้พี่น้องมาดูว่ามันเป็นแบบนี้นะครับทีนี้เราลองมากดดูกันก่อนนะครับ รอให้มันอันนี้ก่อน เดนน้ำทิ้งยังไม่หมุน แต่ถ้ามันไม่ทำงานมันก็จะขึ้น FD เหมือนเดิมนะครับแต่ถ้าว่าสายไฟวิ่งเข้าหากันมันก็จะทำงานได้ อ้าวหายแล้วครับเนี่ย หายแล้วนะครับ นี่ แสดงมันผ่านแล้วนะเนี่ย <coughs> ถ้ามันเป็นแบบนี้ <coughs> มันทำงานได้อย่าไปไว้ใจมันเราจะต้อง ตัดสายไฟจ้ำกันใหม่เลยนะครับพี่น้องทีนี้ มันเป็นสาเหตุที่เดนน้ำทิ้งไม่ทำงานสาเหตุมาจากไฟไม่เข้านั่นแหละครับ อาการขึ้น FD นะครับเห็นไหมครับอันนี้ทำงานแล้ว ได้แล้ว ทีนี้ ถ้าเดนน้ำทิ้งไฟไม่เข้า มันจะออกอาการเดิมหรือเปล่า ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวพี่น้องคอยดูนะครับถ้ามันอยู่เข้าสู่ระบบมันดีปุ๊บเนี่ยเราปิดไฟมันได้เลยนะครับ ได้เวลามันก็จะดับเลยเพราะเดนน้ำทิ้งหมุนหารอบมันนะครับ อันนี้โอเคนะครับ เพราะฉะนั้น <coughs> อาการเช็ค เดนน้ำทิ้งก็มีประมาณนี้นะครับสำหรับพี่น้องที่อยู่ทางบ้านนะครับเอาวิธีแบบบ้านๆของผมไปลองดูนะครับว่ามันก็ง่ายนิดเดียวเองนะครับขอบคุณมากนะครับพี่น้องที่กดติดตามเป็นกำลังใจนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ